สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน เมนูสำหรับ
ไข่
มันตาบ่
ปิ้งไก่ปะลุงเอ้ย แจ่วมะ
ทอด
พริกแล้วก็ทอดไข่ อาหารแลงเฮาปะลุงส่ำนี้แหละเนาะ กินง่าย ดี
แนวตัดนี่มีบ่เนาะ
บ่าวขวัญก็สิขออนุญาตปิดแพ็กย้านลูกเพิ่นเหลื่อมตาปะลุงเอ้ย
มือสิฮะ
มาทางด้านนี้กันต่อปะลุง น้องวาคีมลูกชายบ่าวขวัญเอง ว้ายลูกหล่า ยิ้ม
เรายืนครบดูลูกติงดูดูเด้อ อ้าวปีกแมงเมาขี้มามาแต่ใส่
หากะมาแต่ผ่าหมากตาลก็มากินข้าวกันเลยปะลุง
สบายดีป่ะลูก
เกือบเอาชีวิตบ่รอดเกือบตกต้นตาลปะลุงเอ้ย ลูกชายก็ได้ มาเริ่มกินกันเลยปะลุงเอ้ย
กินนะ
อาหารแลงเนาะ กราบสบายดีทุกคนเนาะ มากินข้าวแลงนำกัน น้องวาคีมเพิ่นก็ขวางเลย
เอาบ่แม่มตาล
เอาหน่อเลย
เอาบ่ตาลอ๋อ
เอาแค่ลูกออกนะ
บ่
เห็นมันมา
เราไปเขาสิมา ขอน สิตกเด้อ ลูกละ เรียกบังนมบ่ลูก
กำลังขวามปะลุงเอ้ยน้องวาคีมก็ได้
กดตุ๊ตุ๊กดตุ๊ตุ๊ เอาเนี่ย อันเนี้ยพี่บื้นมาเอาหล่นบื้นเอาได้ ใหญ่แล้วเปลี่ยนนิสัยปะลูกเอ้ย มีแต่ อยากเล่นกลางคืนก็ได้
ปีแม่ปะลุงมึงเนาะ เราเป็นความ
เพิ่นก็ครึ่งข้อได้แน่เลย
<laughs> สังเกตปะลุง น้องวาคีม
เห็นอยู่บ่
เริ่มเห็นแล้ว
<laughs> เป็นตาสั่งแท้ลูก หนาเป็นตาสั่งแท้จิบิจิบิแท้ กล้าเอ้ย คือเซ่แท้อันนี้คือคนเมาเหล้านี่ คนเมาเหล้าแท้ลูกชายละอันนี้ ลูกชายละ ลอยโขกเซย
เนี่ย ระวังขวบไปพูดเลยคือบอกลูกประเทศ เดี๋ยวขวบตกพูดเลย
มอนนะมอนนะค่ะ
มือมันจะมัน
มันมอนนะ
อมอนอมอน
มอนนะมอนได้
กลางคืนอยู่แน่เลยแหละป้าลุงเอ้ย
มีแต่สละไอไปเลย ของกินมัน อันนี้ก็แม่ไก่ อันนี้ก็ลูกไก่
ปิ้งไก่กับทอดไข่ปลาลุง ปะทะกันมื้อนี้อาหารบ่หลายปานใดดอกว่าเฮาบ่ได้ไปหาหยังเนาะ ยายเพิ่นก็บ่สบาย หน้าก็ยังอยู่คู่อยู่ชวนไป หาหมอปะลุงเอ้ยก็บ่ไป รอดูอาการเบิ่งพังเบิ่งมื้อแลงปะลุง ว่าเพิ่นสินอนได้หรือบ่ จ้อยสิได้ประกันไปโรงหมอกลางคืนบ่จัก
เมื่อยนะลูก หืม ก็สิเมื่อยมา
มันเมื่อยมันก็สิหมกแล้ว
อืม
บ่เป็นหยังดอกไป
ช่วยหูดังสิผมฮะ
มันเป็นหยังเหนียวเอาแหละ
ฮะ
เพิ่นจะค้านได้ไหม ยังบ่มื้อเช้ากระดึบกระดึบไป
อยู่กลนคืน
คิมเอ้ย ลูกหล่ะ
เอาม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 า ตึมตึม ลูกหลาเอ้ยอีเมกินข้าวก่อน
ต้องเอานอนเฮียงข้างผู้เรื่องเขาว่า ถ้าบ่เฮียงข้างนี่บางทีน้องเพิ่น อาจสิความยันหน้าเพิ่นพูบใส่กับปูนเนาะ
อย่างมันเป็นที่หลัง
ยังไงเพิ่น ดักหนู
หนูเวลากินข้าวสาย
วันลูกพี่นอนบ่
อืม นักความ อืม คือไปไวแท้ ยังมาอีกลูก โอ้ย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  เอาเอาเอาโยเออขึ้นไหนเลย
นักกด
จะได้จะให้พอไม่หยอกลูก หืม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ หยอกลูกเด้อ เมื่อ เมื่อแล้วเขาเรียกอยู่
ไป
เออ
เอ้ย ลูกซาร่าให้แม่เจ้ากินข้าวซะก่อนนะลูกเนาะขออนุญาตนำปลาลุงเอาลูกก่อน อึบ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  อึบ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 
ให้กูกินเลย
อยากกินน้ำแม่บ่ลูก เต้นซะ ไปได้ปะลุงคือกันอยู่บอกกับบ่าวขวัญหรือว่าคือกับน้องมวย มือไม่ใหญ่กินข้าวบ่ลูก อึบ
แม่คำข่าวเขาปากก็เรียวเลย เมื่อไหร่กินก่อนหมูแต่ว่าลูก จีนนะแม่เหยียบท้องไม่ได้เหยียบท้องเหยียบนี่ได้เจ็บเจ็บ
นี่ บอกไม่ใหญ่ซับไปหาหมอเด้อไม่ใหญ่เด้อซะ
โอ้โหโอ้
หาหมอเด้อไม่ใหญ่เด้อซะ ส่วนไม่ใหญ่ไปห้องหมอซะลูก
เจ็บตับเอิกข้างเดียว
ไม่ใหญ่ก็เจ็บตำเอิกปะลุงเอ้ยเจ็บแบบได้ยาย
เจ็บข้างเดียว
เจ็บสงสัยเอาหลานลายบ่หรือจังใด ไหวไหวไหว ไหว
พวกเราเห็นยังก็ไม่ใหญ่ลูก หืม พวกเราตีไม่ใหญ่บ่ อืม แล้วลูกเยอะไหม ดีไล
โอ้ย อ่ะลงนอน อึบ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 
จะไหนก็หายอีกแล้ว
อึบว้าย
มาดู
เอ้ย
ฉันรู้
กินข้าวก็เป็นคนกินไปลงนี่แหละพ่อแม่มือใหม่เนาะ
มือไปเผาตอน
นอนสรุปนอนซะ นอนเบิ่งใหญ่กินข้าวไปลงเลย คือสินอนน่ะหิวนอนเนี่ย จะนอนก็หลับได้
นอนบ่หึง
เพิ่นอยากนอนไปลงเลย โอ้ จะนอนก็หลับแล้วนี่
ใช่แล้ว
ผมน่ะสิแท้มันนี่แม่
บ่
แท้หนู
คือบ่ปรุงคือ
พอแล้ว
ของอย่างนี้
พอแล้ว อ้าย
มะนาวก็ไม่ตัดนะ
อยากหลับเลยนะ
มะนาวก็ไม่ตัดนะเล่มหาเล่มเนี่ย
อืมคือสิเบ่ง
ตาเริ่มสิหลับแล้วปะลุงเอ้ย คิดว่าพ่อเว้านำ นี่แหละปะลุงเอ้ยนอนกลางค่ำกลางคืนเนาะก็สิ
อืม
ฮ้องนี่แหละแล้วก็สิเว้าไป ตามภาษาเพิ่นนั่นแหละก็สิจั่งได้หลับกลางค่ำกลางคืนก็ได้
ก่อนนอน
ก่อนนอนเพิ่น
เวลาได้จักเดือนเลยลูก
ตอนนี้ฮะก็ได้ 4 เดือนเนาะน้องมวย เพิ่นเกิดวันที่ 24 เดือน 12 ตอนนี้ฮะก็4 เดือนกับ
เพราะอะไรสิมื้อ
หนาสิประมาณ 10 กว่ามื้อนี่แหละ พอมาวันนี้ก็สมาพักควรและปะลุงเฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากกดลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าปะลุงเอ้ยพ้อกันโอกาสหน้าเนาะสบายดี